เมอร์ซุงค่ะวิดอปันธ์แห่งลาสตักกัรในวันที่สาวเก่าเดือนทนสิบสองปีคริสส่องเห่งสาวสองค่ะเมื่อได้ทบท FC ผู้บันแหงเ้าค่มามาทัสสังเงาลายนาซึกเยอกร์ปังตึกอันเป็นกว่าเมียนมาเยอกร์ซึกขังเคไอเอไลยืดกันจำไตเหลียงไว เมื่อวันที่เชาเจ็ดเหลือญท,ทุนสิบสองปีคริสสองหิงชาสองนืกขาย่างกางเหล่านั้นพื้นหลิกขา่าข้าชินเบ็สเตรียมโคสต่างไว้ว่าหิมวันแม่จากเวงอินโดเดิงจากแกงนั้นไลมีบางติกนาซึกยามไว้กำไหนสองขายได้ยืดกันมันจุงมเดียว ข้างเคเอีเขาสองจุง้มข้างโฮมบาพิเดียพอดซึกกันเซตติดตบะบัโดมาควยกายยื้อกันกว่ายื้อกันมาซึกมมน,นเชมเอาเฮอร์มินเจ็ดเฮอร์มินติดตันสูงเสดเข้ามาจอยยืดจอมนั่งเข่าข้าชินเขาเต,ตารียมโพสต่างไว้เช่นนั้นปีน้อนางหลา ลองว่านาซิกปังตึกนั้นซิกมนันตายหลายเกาะค้างเขี่ยแลพีเดียเขาช่ำก้อยหลายกุนในพุ่นดีเออานไนแด่เขาก็อำไรเตรมโพสต่างปลาลายใหญ่ยำสิแน่ไว้ลองอันตึกได้ยื้อกันปวองว่ายามอยู่ในซิกค้างและซิกมันนั้นการซิก ตึกม่รองตร้งหนึ่งไปม่ลองคือตึกแต่อุกันไล่ตีในตั้งสองพายก็ใกล้ๆทำกันไว้ลองในปีนอทั้งหลายเข้าขามาด้วยว่าสอง่ายสองตั้งเอาเฮียงเสดงมังกันสำบ่รด้เจปลาคือหมินตึกมาดินาซึกเจอในเอใต้แหลงเอสเอ อันเขาค้าผู้จักกันว่าชนีอามีดับสิตืิอจากไตแดงปีดาา่าอะไรปีนั้นเอ้เขาปักเศร้าอยู่ไว้ยดังโฮมหมอ,อล้างเดินจากแกงอันค้างเลมานยื้อกันก็อยู่ดีเดินจากแกงเหมือนกันอันเอสแอนเออยู่ก็วิ่งยโฮมหมล้างเดินจากแกงตีนั่งเหมือนกัน,นก่อนนั้น มาเลขค้างยื้อกันตตเลว่าอําไกเย่าก็อําจําจับสิบไตเหลียงวันมือนในปีนอกกันลายสองปีนอกยื้อกัน2ปีนอตึกกันย่าปีจําย่าปียื้อกันนําย่าป่วนมาดัง s n e. ลอกเรียนค้างลอกเรียนมาตีเฮาานชื่อใน khâu li cái cái áo tư trang và dư đàn ơ mang đàn ơ dơ có mà đăng S and E tây lén lá lại bọc lá lại lại bì đỏ đăng lại quán đá này hốc khả ma Trám đôi dọc nha kín quả dọc tài quả dọc mà chép quả dọc anh hẹn sức sử ma mà tích sức tây lén สิบงีนั่นอ้อนทางขางดีมาก็เมียนมาอ้อนด้งนั่นก็ส่งสึกสายลับสิได้มายืดเจ้าขุนโจกูบอกไอพูดนี้ไล่สิงกามสุดมึงกว่าอันนั้นนาำมือมันมันก็เอาเฮียงซึกสิด้ติกันจางไตเหลียงก็มีมาปองว่าสองจุ้มนั่นมาจิมมาปองต้องเลี้ยง มากองเลี้ยงแขงของเอสแอนด์ไ e ต่เหลียมปีนอน่างลังไหลอันขลาดมือในสองซุ้มในก็ยามมาตัดไต่เหลียงเนี่ยกลุ่ยกะอันขาเขียงแข็งในติ๊กยื้อกันอยู่นั่นเฮสังในเอื้อมจำ้ำพื้นตีอองเตียนตับสิบไต่เหลียงปักเศร้าอ,อยู่ไว้เจอในหล่ายยี่จางล่ามกว่าเป็นสามปังสองปังโยไลยในลองที่ปีนอ่างอุปัญญาลังไหล ดึกกันมันตายห้องว่ะค้างเียอีอัอน้องมึงได้กว่านี้กปาปักสี่ชิบเจ็ดเมื่อเลี้ยวอันเขาขาห้องว่ามึงขันสองตับสิกสองตับจุมมาเลยค้างเปียเผาเขาอยกันกูก็ตื่นหันว่าลิวป้อนตุงเตอร์ออออคนห่าคนมึง กวยก้าสูเขายื้อกันมือละนาสิปปางทป็นอําหันมิลองลู้สุมลเล่นตายกวยยาดีลำนำ้ำยกมือจดัดตีไลยลิงเสียเลเพียนหุกตึกดับซิ e ้เอสอันนี้ได้เลี้ยงก็ยเยากันปีนองหูปันเฮาหลายค้างได้คู่เยาะว่าไต่เลี้ยงนั่นเกี่งเขียงมากาหือเขายังมาตึก chén xích tổ biệt mi lòng lũ mà chép lệ tái đang làm lệ đang lại à bị đó khả đi còn nên mang gọi dạng mà này ở quay màn để biến xám xám chung đi ở đi kháng đi lén xám chung này liền lai tổ ปีนอลังหลายามชือว่ามันมายื้อไต้เหลียงอันเขียนเชียง,งปักอยู่ไว้หวงมหลงังยื้อกันจาตบกันเฮียงเใต้เหลียงอูนเอาว่าไคขังนี้มาซัาอัไนดีไหมจ๊ะอันเสียงไม่มึงท่าสั่งมัมานใ้มันตึ้นขังในหึงนั่นอยู่พออันยื้อกันโหเลื้นก็อยู่เลยย้อนเบีอาจุยาพอเขียงต,าาต้าห้าตบกันกวาไข่กันมาหา้า เเอสแอนเอไต่เหลียงเฮียงอุนมาห้ดดาค้างในนี้มาตบมันจะตบมาฮะนี่ตบเผ้ามันไม่ใจดีไหนค้างฮันที่เวลาค้นว่า,าเจ้าคุณเกียวปีเจ้าซึกกรมก็อยากเขายังกว่าเงาจริงร้อยไต่ยังเจ้าคุณเกียวพึ่งพ่อสอนการตีเงางุ้นของเสียวขึ้นใไต้สรแล่ปอกลงมาอันยายอบเจื้อในก่อค้างหูหนี้ปีดน้าร่างร้ย ค้างในตึนว่าเปลี่ยนมือไส้มือกว่าของเจ้อยซิคเควสแอนด์อีในค้างลาจิงห์ปีนอน่อนละไหนก็ในเนี่นคยค้างฮาล่ายก้อยไปละฮาล่ลายคิวไปละฮาล่ลายมวยไปล,ยละยอดเท่าไหร่ค้างหันว่ามันลุกลวยไตเลียงสิอดไมาพอดเออดับสิไตเลียงให้ถามว่ามันตีตรวยไตเลียงฮะจะเขาก็ามีของเขาจะก็ามาพึ่งพ่อสอนการดี่ไหนะ ถึงไหนยอดปานเจ้าคุณยวกันขางหันว่าปินมือใช่มือกว่าก้อนไหนดินขึงไายมันเสด็จผิวไม่เจอที่ไหนเฮาเฮียงเอาไว้ลองใ้ปีน้องเจ้าคือเมืองสันรลอยป้อยยื้อกันกว่ายื้อกันมากกว่าดีปุงเตียกมันมาเฮียงสิบติกสามพันห้ายื้อกันสามพ้นห้าขางในมันดินยื้อมันไม่เหียมใต้เหียมอะมันเด่นบันเอินเฮียงเขียงเอีนเฮียงเยอะอะไรที่ไหนมันไม่ใจนะ

จุ้มเลยอ้วอนนี่จุม้มเลอแข็งนี่มนันดิเขามาจิมจ้มย้อมไมอหนังได้มือได้ก็ของประจานได้มนันคู่ขิงขาข้าวยำปีดอเขาเลยหันได้เฮ็ดสั่งลราะว่มามันด้วยว่าจุมาจ้มลเลยอ้วนน้าจุ้มเลยอ่วนน้อมันดิเขามาบังสีจุ้มๆกวยเดียนยืดขางี่ว่าดิยืดได้เดียวมัมนก็คือว่า ตเลี้ยงใหม้มันไม่ลองของกายน้ําจ้าเลยคุณเกี่ยพยายามาพึกพ่อนสวนการได้หลอยแต่เลียงเลยบ้านก็ดึงหันตูนี่อันได้ปีดอกบัญญาน้ําหลายเธอกูก็หัวไว้ว่าการซึกปานปิดเงาลายจุงยิบป้องกันอาจุยาห้าขางห้าแอบเทียสีีห้าอันเขาเรียนเลยปัดเข้าอยู่วันเมื่อไหนมันมาลอกไหนกัมาลายไหน อันเสียนไปมึงเขาร่ายการว่าซึกมาแลยขังติดก,กันตีหิมวานแม่จะเวงอินโดเติงจะแก้งอันว่านั้นมันเปลี่ยนปลงติดหลายๆเป็่นหน้าซึกหลายๆายภายเรา,า,า,าตายก็กูก็กกกกดึงจงเข้าอันไรใส่ใจที่นั่นเวกาลึกๆนั่นขามีเพียนการแส่เลใครฉีกมาดังหงมออลังเต้งจะแก้งอันบินเงางุ้นของใตเหลียงห้าเนี่ยเข้าคาท่าสังที่นั้นกุย ป,ปีนอหูปัญญาทั้งหลายมันจางมาไลายนัย่งกยอ่านเสียดไปมือขันการซึกอย่ามวนมือว่ามือไหนเลยมือผุเว่ยกะอย่าไปลืมม้วนเอาวันตั้งหน้าหาปีเดสิปีมันขางในห้องันห้ำเขาจะหือ้อจัปองจู่เขาหรือต่อต่างน่า,นานกาองกลางเซปัดเิวใต้ลายอเอเขาหลุดด้วยจึงเหมือนว่เผียนการไกลๆวันมือนน่อันนี้ก็มาตรงตับปีนอปัญญา ลองปางตึกสึก้างเลมันยือกันอ่ำหัวพระดกซุ้มสองซุ้มในอยู่อำไกลอ่ำจำข่มหมัก่างอาันนป็นเงางง่นไตอย่างไหคข้างม้านใครถึงไรเลยเอ้วันเมือ่อใดสร้างรางยกันกว่านะักขัตที่เน่นตีดอกอะไรสิบงเช่นเ้เฮาคามาด้วยนักขอที่สอง โกบีดอเขาขาลืมไตเขาลืมอีสังไาง่าเมื่อวันที่19เดือนหกสิบสอย่าไปลืมว่าผืนลิตไตงูโคลงจี้ฉังจุ่มปองจู่ถอยถุงยิงเมืองลังเฮัลป่นเสียดังเสียดเออกกว่าเที่ยงหลายวันละปีดอหลายก็เที่ยงฮาวันการนั่งกุยอย่าไปลืมการพอถึงมา วันที่สามเหลือนาเฮอร์โคเขียวปองสู่เขาถอยทอนลงรลอยสนินดังสิ่ง,ามามาาางั้งหลายมาหนีมาติดเขามันมากุยกามาหนีมาถุยตุนยาอันผูกดังลำเลดั้งหลายในพื้นตีนาดีนั้นโคเขียวอยู่ไว้กนเออปืนตีน้นว่าไหวสีโคเขียวหันมาไหน เลยมามีกลุ่มลุมลาป่าไม่ถึงคือปีนกว่าหมอกไม่ขาวออหมอกไม่เล้ยงเออตีหุ่ยเด็มร้อยเออ,อา,เาขาวเพราะว่าโดนยาหลับปีนอกอนางหลายแ่ไหหม,มองมาล่าว่าปันดังไ่ใช้กนเมืเอมงเหลกตุ้มเตือนหนาตาจุญยาเนื้อพื้นดีจะได้มีรองผูกยาพ่้นดีในพืน้นเนระียนเฮ่อป้องสู้จะได้ถอยออกกว่า สิงสิงถอยกริงจิงเทียงฮาวันกุยเจ้าบางผ้าเจ้าสื้อเทียงขุนเสียงคือได้เขาสเสไห้หางเยียนไว้สีล,ะละยายย่อห้าเอาลาวดเอากาสซเรโตต่างยอา่อห้าลารากองกาห้ากุนซึอันนั้นก็เอาลาวดเอากกาเซเรียนหนีวีดโอกว่าไมายา้ย่อห้าตากันโตอันนั้นก็ใต้บูขลำปีงพอใจเย้า เป็นลอกเลนเพียงการการันตุยนี่เมื่อเี็วได้วันเออพื้นดีก็อขู่หันว่ามันกลับกันไหมร้อยเสนนปีดอต่างหลายปีส่าคู่เขียวอยู่หิมวันกุ้ยการมันก็อยู่อ่ำไปเสลมูหันกันอย่าปีว่าปากเศร้าหล่ะเปลี่ยนเอฟเปลี่ยนสองก็ยืด จาติวามาเราเป็ด182 566สิเด็ดยือสะตับบางชาวโพผียวบ่ในจอกดิปิ้วเมื่อนักลมชางเคียงปัดเป่าจอมหลินเมื่อนักลมม่วนเมืองเฮาค่ะเพราะว่าลมม่วนบ่หลีลมชางเคียงหลีเพราะมันเป่าบ่ในปิ้วหมดม่านวันบ่ได้ป้อข้าวไข่เฮ็ดตี่ปองสู่ว่าให้พี่น้องได้หื้อหู้เว่บ่ะ ย่าเบลปักข้าวเหมือนเขามายื้อของเสียวขึ้นเหนือได้เฮาค่ะเจ็ดเปียงติบางจิปุกราร้อยฮุนมันเอามาเป็ดเอ็ดเป็ดสองหม้อ4-5เลามาเจี่ยนใหญ่ยิงงามๆเสร็จตบปันร้อยเสนอำเลียดรุ่งรวยอ่ำป่วยดีกว่าทางละปีเนาะเฮาเพิ่นได้ดีแหน่เตี๊ยฮ่างอยู่ติเต๊อะฮ่างตึกตี่ใด๋เด้กานั้นป่วยอ่านไข้ทาสางและอ่านไข้ขาปีเนาะเฮาอย่าปีลชาวชื่อว่าปอกไม่ มันก็อืนยอันขึ้นมาสองสามปากอยู่ไว้หนะลาลังจานเลยนาตั้งออกสัน,นิน้นั่นก็ชซ้อมถอยออกมือขึ้นเขาตีอะไรอุกันว่มามันไรเงินเลยถอยเออเขาเป็นผีโดเี็วกันเนอเป่าบ่าส้ๆจ้องกันมาในขราง5้าสิบปดีเออล่องยิ้มมีตาอยู่ไรตาค้าข,า,ขายตาปลุกซ่อมอันพิดหมายมีจริงเมืองลุมฝ้าเออ เป็นลายหลอกเลียนเห้คนเมืองปันเฮียงผายละผายหนึ่งการงานก็เยอะเห้ยพวกมึงหยุ่นเขาตยขายังมึงเขาคนเมืองเออเห้คนเมืองหัน่าเออจับสิ่งใด้ได้เขียนเออมันถอยมันมาเออท่าเมือหันจีนะ่ไหนปีดอันละลายลับๆล,ล,ลึกๆก,กูก็ก็ก่ผู้หลีบว,ว่ากันโตมันก็เฮียมายอย่าง งานเรื่องงานเรื่องตัวว้านให้เมืองสู่ด่างยานหมูกลางซื่อแน่เรี้ยงสุดมาเขาปะหามันซื่อหีกันโตมาซื่อหีเอาเราเราก้ารอะไรก่อนจอยตัวต่างมันออกมาซื่อหีปันสิปันเจ้าซื้อเทียนเลียบน่ะภายเปล่าภายส่วนภายข้ออกกับสิบติดตัวปีเอาอีสังสิเรียนรูปันวัลสึกมันซื่อแน่ปีดอันเท่าไหร่ย้อนมามันนั่งอยู่เมืองใต้หึงเสือหัวแจงได้ ไตเกี่ยวกินหังถูเน่าเนี่ยมันหูดีไตเกี่ยวกินหังเองาปีหาถูเลื้งวานให้เกี่ยวอีสังเนี่ยมันหูดีปีดอขาก้อนก่อนนั้นแหละกาโดนน้ำรถดับเพลิงเปีเดอคาก้อนเดี๋ยวหันมามาัมานหลู่บันวานให้ที่ไหนจอบต้องกันฮะปีดออะไรเมืเอเ่อเสาวฟ,ฟนฮะเจ้าอะไรกูบอกว่าต้องกันไม่อวันดังก่อนมาครับ ก้าวพ้นหนเมเจ้านี่เข้าเขาเข้า่าเจ้าใจชูมือเลี้ยวได้ดีเท่าเนี่ยมาเพียรน้ามาคอนเสออ่องเฉาอองหร้อนี่อองนรือเด่้มาปันมาก็ไมนเลยมันเขาเขาเลยมันมันก็ถูกอลังเมืนเขาอันเขาแค่ไแค่ปีนเจนั่เข้าเขาก็หันจึงนั้นเอาไว้กไหนมันมาได้ตีเลยทกพังทั้งมันอยู่กุ้ยบ่าวันที่สามเดือนนาในเถียงรับ ปอสิงคงเตียมยืมมังเชียงบ่ากำลังปอว่าสังปองว่ากันโตยาปองว่ามาไลเงินยาวปองว่าได้หมู่โคลลําเป้งพอใจยาอัลดูทวนดูทวนยาวทุ่งยิงเมืองนางอยู่กว่าแลเฮ็ดยาลําๆแลปอขายได้ดีก็ปันกับพ้องแลติลูกกันสินั้นกะกวยพี่น้องหมู่ปันยาทั้งหลายอย่าไปลืมดอกนะเชียงคาวันพี่น้องเฮาจ้างดิมึง พอเสียไปมือกันลักตรงจับที่ฬาคาร์โน่คอที่สองสิ่งที่ได้เข้าคาร์โน่คกร์ที่สามปีน่าอะไรเมื่อว่าข่าวลือหลังตีเมืองขี่หลีอาไม่เจิ้งโจสิงขี่เสียไปมือเพราะี่เมืองเจิ้งโจวนะเฮ็ดสังลาเมื่อว่าวันที่เช้าเปียน มึงขี่นั่นหมอกกลุ่มนํำลายตกเห่าเฮียงเสียนดาสายตางังอ่าเจียงอ่าพันนี้น้ำลายตกยันก่ะกาผ่ากันกาเบียวสองปากไปลำปองไปอะไรเป็นข่าวดิเหมือนปืนปีดอกนั่งหละ่ะเขาอยู่เมืองไทยเ,ยเข้าคาใกล้หันสี่กันห้าฮากันห้า สิบกันห้าเนี่ยจริงเลยก็อนตีนี้ไว้กับข่าวมือว่าในดังซีซีทีวีปีน่าหลายข่าวที่มึงขีเขากาไปว่าเอ็กซิเด้นเหมือนก็อนไทยเรียว่าอุบัติเหตุไต่ห้องทีกึ่งก้างเห็นมั้นะมันปึ่งป้าเนไ่ยสองปากปลายล้ำปองเออไอ้ก็บินลองอันหลังไล่ตีตีว่า กุยการเขาข่าหันทีวีมึงขี่เขาลงด้วยไนได้มันอ่ำหันสังนั่นอยู่เปลี่ยนกลางวันอยู่สีตากุยการน้ำนายเลยหมอกุ้มนั่นสุ่มต้มเสียนตาสสยได้กาสองลำตบกันกันที่สามลำที่สามก็มาฮหงอยากมารึ่งใส่รึ่งใส่รึ่งใส่ ต่อวันกว่าที่ติ๊กงันหลีอามทนเมียวนันก็มีเอาไว้ปีน้องเขายามหันดีแล้วว่าก้าผ่ากันก็เดี๋ยวสองปากล้ำเลยยุ่ยาว่าปีน้องข้าเกิดมากไ,ไปยามายยนั้นไปยามไ้ยิ้นปีน้องอะไรเสียงไปเมืองก็ตื้อหันตื้อไรยินข่าวกันมือว่าในว่าดีม,มึงเชื่โจมึงขี่กันก้าผ่ากันใน ที่เราวาเป็นนัมเบลวันนั้นก็หมายหนึ่งของลุมฟ้าเขาครรีิเพ่นข่าววันการมือเนี่ยว่าได้เป็นมือไทยอามริกันถ้าลุมฟ้าดีเราเสียมปะผ่ากันวันเหลียวกำเดียวเนี่ยสองปากปลายเนี่ยที่หันมือว่าเนี่ยเออมันดีอ้ามไหวกะย่อนสั่งานน้ำหนายเออมอกลุมเขาได้ลยนี่ที่นั้นย่อดูอาหารป้อยอยู่หลายหลายเดียไม่เด้ง หันนีีแบบเปียกเลี้ยงอมีสังมาให้ทำสายตาเขาค่ะก้าบ่าวผ่ากันนี่มันมีกัน,กนปีนอหูปัญญาังไรอะไรก็มาตรงทักปีนอเขาค่ะเพราะหลันดวนหนึ่งว่าก้าผ่ากันสองปากายดีเมืองขีเจ้ยงโจวตีไเรียกว่าเป็นไม้นึงปอกก่อนตั้งสุดของลุงฝาก็เลยว่าอ่ำยามไรยิ้นอ่ำยมไรหนันก่อนนั้นน้องไรก็มาโตแต่แค่นี้กัน หน้าหูขอหมายสามไม่ได้มีดีสามหูขอยินโจมเอฟซีหูบันแทงนั่งไหลตีขมาแช่ผิวเพริ่งส่งรายการนั้นไี้ปันุวิโกเอฟซีเจือนเกียรสงข่าวอ่านการเมืองแหล่ทัศน์เง,งาลายอันเปลี่ยนอยู่แล้วจึงได้ยากรเมืงองนอกตรงตับหูกเกาไว้เดิไนไั่มาสูงขา